สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DOU for You รายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชา รวมทั้งข่าวกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว พระอาจารย์ได้มาบรรยายภาพรวมของศาสนาพุทธและศาสนาเต๋าไปแล้ว ยังจำกันได้หรือเปล่าคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ พระอาจารย์สมบัติสัมมาพโล ท่านจะมาแนะนำความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับศาสนาขงจื้อ ศาสนาซิกข์ ซึ่งเป็นเนื้อหาหนึ่งของรายวิชา ดี เอฟ สี่ศูนย์สี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพร ท่านผู้ชมรายการและนักศึกษาเดลยูทุกท่าน ในวันนี้พระอาจารย์จะได้นำความรู้เกี่ยวกับศาสนาที่มีผู้นับถือในปัจจุบัน มาขยายความให้นักศึกษาทุกท่านได้ฟังกัน ซึ่งเป็นเนื้อหาในรายวิชาศาสนศึกษา ดี เอฟ สี่ศูนย์สี่ โดยในสัปดาห์นี้เป็นตอนที่สาม ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้ศึกษาภาพรวมของศาสนาพุทธและศาสนาเต๋าไปแล้ว สัปดาห์นี้พระอาจารย์ก็จะได้นำภาพรวมของศาสนาขงจื้อซิกมาขยายความให้นักศึกษาทุกท่านได้ฟังกัน ศาสนาขงจื้อประวัติศาสนา ศาสนาขงจื้อเกิดที่ประเทศจีนประมาณแปดปีก่อนพุทธศักราช เดิมนั้นไม่ได้ถือว่าคำสอนของขงจื้อเป็นศาสนา แต่หลังจากที่ขงจื้อได้สิ้นชีวิตแล้ว บรรดาลูกศิษย์พากันยกย่องสรรเสริญ จนทางราชการ ประกาศยอมรับว่าเป็นศาสนา ศาสนาขงจื้อ คัมภีร์ในศาสนาขงจื้อมีสองคัมภีร์ประกอบด้วย หนึ่ง คัมภีร์เกงหรือกิ่งทั้งห้า เป็นข้อเขียนของขงจื้อโดยตรง เป็นวรรณคดีชั้นสูง หนึ่ง อี้จิง คัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลง มีลักษณะเป็นการให้ความรู้ทางจักรวาลวิทยา แสดงถึงความเป็นมาของโลกและอภิปรัชญาตามทัศนะของชาวจีนโบราณ สอง ซูจิง คัมภีร์ประวัติศาสตร์ กล่าวถึงเหตุการณ์และรัฐศาสตร์ย้อนหลังไป คัมภีร์นี้มีความสำคัญต่อหลักคำสอนของขงจื้อ เพราะเป็นบันทึกเอกสารทางประวัติศาสตร์ และข้อเขียนในสมัยโบราณ และได้แสดงปรัชญาทางศีลธรรมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นรากฐานแห่งทัศนะทางศีลธรรมของขงจื้อ สาม ซื่อจิง คัมภีร์คีตคาถา เป็นการรวบรวมบทกวีเก่าแก่ของจีน สี่ หลี่จี้ คัมภีร์จารีตพิธี กล่าวถึงจารีตพิธีเกี่ยวกับชีวิตสองประการดังนี้ หนึ่ง พิธีการในการติดต่อกันทางสังคม พิธีเกี่ยวกับการรับรองบุตร การแต่งงาน การไว้ทุกข์ และการเซ่นไหว้ สอง สถาบันทางสังคมและ ทางประเทศชาติ ห้า ชุนชิว คัมภีร์บันทึกเหตุการณ์ฤดูวสันต์และฤดูศาสตร์ เป็นการบันทึกเหตุการณ์ในแคว้นลู่ ย้ำถึงชีวิตที่ประกอบด้วยศีลธรรมของนักปกครอง และปกครองโลกโดยศีลธรรมของฟ้า สอง คัมภีร์สูทั้งสี่ เป็นข้อเขียนที่ลูกศิษย์ของขงจื้อได้เรียบเรียงขึ้นมา หนึ่ง ต้าซุย หมายถึงการศึกษาที่สำคัญยิ่ง หรือการศึกษาที่ทำให้เป็นมหาบุรุษ เป็นบทความสั้นๆเกี่ยวกับศีลธรรม สอง จุงยุง หมายถึงทางสายกลาง หนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดเห็นทางศีลธรรมอันเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับความรู้จักประมาณตน ความสมดุลและความเหมาะสม ข้อคิดเห็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ เรื่องความจริงใจหรือความจริง สาม ลุนยู หมายถึงประมวลคำสอนของขงจื้อ สี่ เม่งจือ หมายถึงคัมภีร์เม่งจือ เม่งจือผู้เป็นศิษย์ของขงจื้อได้รวบรวม หลักคำสอนต่างๆเหล่านี้ไว้ จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาขงจื้อ ความสุขที่แท้จริงและนิรันดร คือเทียนสวรรค์ ศาสนาขงจื้อเชื่อว่าชีวิตในโลกนี้มีเพียงครั้งเดียว จากนั้นก็ไปอยู่สวรรค์ชั่วนิรันดร สัญลักษณ์ของศาสนาขงจื้อ หนึ่ง รูปปั้น รูปหล่อ หรือรูปเขียนของขงจื้อ สอง หยิน หยาง สาม แผ่นป้ายจารึกนามขงจื้อ สี่ รูปคนจีนแต่งตัวโบราณกำลังประสานมือแสดงคารวะต่อกัน ศาสนาซิก ประวัติความเป็นมาของศาสนาซิก ศาสนาซิกเกิดที่ประเทศอินเดียเมื่อปีพศสองศูนย์หนึ่งสอง เป็นศาสนาที่รวมจุดเด่นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูและอิสลามไว้ด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพในเรื่องพระเจ้า ศาสนาและมนุษยชาติ ศาสนาซิกมีศาสดาทั้งหมดสิบท่าน เรียกว่าคุรุ ศาสดาท่านแรกคือคุรุนานัก คัมภีร์ของศาสนาซิก คัมภีร์ครันทาฮิบแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ หนึ่ง อาทิ ครันซาฮิบ แปลว่าคัมภีร์แรก คัมภีร์นี้คุรุอรชุน ศาสดาองค์ที่ห้าจัดทำขึ้นเมื่อพศสองหนึ่งสี่เจ็ด โดยรวบรวมคำสอนของครุองค์ก่อนๆ ตั้งแต่ครุนานักจนถึงตัวท่านเอง รวมคำสอนของนักปราชญ์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู นักปราชญ์ในศาสนาอิสลามอยู่ด้วย สอง ทะสมะครันซาฮิบ แปลว่าพระคัมภีร์ที่สิบ คัมภีร์นี้คุรุโควินทสิงห์ ศาสดาองค์ที่สิบเป็นผู้จัดทำขึ้น โดยการรวบรวมคำสอนของคุรุองค์ก่อนบางองค์และของตนท่านเองไว้รวมกัน หลักคำสอนที่สำคัญของศาสนาซิกมีดังนี้ หนึ่ง องค์ไตรรัตน์สามประการ องค์ไตรรัตน์หรือองค์สามประการ อันเป็นสิ่งสูงสุดในศาสนาซิกคือ หนึ่ง พระเจ้า สอง ศีลหรือหลักธรรม สาม อาการ คือความแน่นอนของพระเจ้า สอง ศีลห้าประการ ศีลห้าอันขึ้นต้นด้วยอักษรกคือ หนึ่ง เกษา คือเอาผมหนวดเคราไว้จะโกนไม่ได้ สอง กังคะ คือจะต้องมีหวีเสียบหรือปักไว้ที่ผมเสมอขาดไม่ได้ สาม การา คือกำไรเหล็กสวมข้อมือ สี่ กิรปาน คือจะต้องมีดาบประจำตัว ห้า กัจฉา คือจะต้องมีกางเขนขาสั้นโดยนุ่งไว้ข้างในประจำ หลักธรรมประจำชีวิตหรือศีลยี่สิบเอ็ดประการ ชาวซิกทุกคนจะต้องถือศีลยี่สิบเอ็ดข้อ เป็นศีลประจำชีวิตของศาสนิกชนทุกคน สี่ นิลวาน เป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะเข้าถึงพระเจ้า ห้า พระเจ้าผู้เป็นอันติมสัตว์ ศาสนาซิกเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาซิก การได้อยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดรไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป สัญลักษณ์ของศาสนาซิก หนึ่ง การน้ำและดาบ สอง อักษรกอทั้งห้า สาม รูปดาบไขว้และมีดาบสองคม คือพระขันอยู่ตรงกลาง แล้วมีวงกลมทับพระขันนั้นอีกต่อหนึ่ง สำหรับสัปดาห์นี้ พระอาจารย์ก็ได้นำเนื้อหาของศาสนาขงจื้อ ศาสนาซิก ซึ่งเป็นภาพรวมคร่าวๆจากรายวิชาศาสนศึกษา ดี เอฟ สี่ศูนย์สี่ ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้ศึกษาศาสนาต่างๆกันต่อไป สัปดาห์นี้พระอาจารย์ต้องขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอเจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาสรุปเนื้อหาของศาสนาขงจื้อ ศาสนาซิกข์ พระอาจารย์ได้กล่าวแต่เพียงภาพรวมคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งพระอาจารย์ได้ย่อมาอธิบายให้นักศึกษาได้รับฟัง แต่ถ้าหากจะให้อธิบายทั้งหมดนั้น เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาที คงอธิบายเนื้อหาไม่ได้ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น นักศึกษาควรอ่านหนังสือเพิ่มเติมจากรายวิชาศาสนศึกษา ดี เอฟ สี่ศูนย์สี่ ในสัปดาห์หน้า พระอาจารย์จะมาบรรยายเกี่ยวกับศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม เนื้อหาจะน่าสนใจเพียงใด ต้องติดตามรับชมกันในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้รายการ DOU for You ก็หมดเวลาลงแล้ว เกดและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เชิญมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้คุณค่าพระรัตนตรัย ทำสมาธิ น้อมใจเข้ากลางกาย ช่วยกันสานต่อ ฝัน